มื้อเย็นบ้านแม่หนิงวันนี้นะคะ เมนู น้ำตกหมูค่ะ ที่บ้านเรา ไม่ได้ใช้ ตัวคอหมูนะคะ เพราะว่า มันมันเกินอะเวลากินแล้วมัน เลี่ยน เราใช้เป็น ตัวหัวไหล่ค่ะ แต่ถ้า เป็นตัวสันคอก็จะนุ่มนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลย ตอนนี้เราย่างก่อนนะคะ เราย่างด้วยแก๊สนะคะ หมูย่างของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการหั่น ชิ้นบางๆ ซอยบางๆ แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำซุป แล้วก็ทำการลาบกันนะคะ น้ำซุปของแม่ก็จะมีรสดีค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มความกลมกล่อมให้กับตัวน้ำตกหมู มาทำการปรุงตัวน้ำตกกันเลยจ้า ใส่ผงเอลซ่าลงไป พริกป่นหนึ่ง สอง สาม โอ้มันเยอะ ใส่ให้หมดเลย มันต้องแบบว่าเผ็ดๆแซ่บๆเนาะ แล้วก็ ข้าวคั่วนะคะ ประมาณหนึ่ง แล้วก็ต้องมี น้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อน บีบมะนาวลงไปนะคะ ทำการคนกันเลยค่ะ อ่า บางบ้านเขาก็จะมีลูกโดดใส่ด้วยเนาะ แต่เราก็กินเผ็ดได้ประมาณหนึ่ง อืม แซ่บ ใส่ผัก แม่ใส่มะนาวประมาณสองลูกอะค่ะ กำลังดี เปรี้ยวเค็ม อร่อย ขอให้มีความสุขกับการทานมื้อเย็นค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ น้ำตกหมูของเรา